ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องนายพีเล่าเรื่องครับ วันนี้ช่องของเราจะมานำเสนอข้อมูล เบื้องหลังเครื่องบินสเตลท์ถูกยิงตกลำแรกและลำเดียว ในสงคราม serbia เมื่อ ยี่สิบสี่ ปีก่อน จากการเปิดเผยข้อมูลเมื่อ ยี่สิบสี่ ปีก่อน เมื่อสหรัฐอเมริกาต้องสูญเสียเหยี่ยวราตรี เอฟ หนึ่งหนึ่งเจ็ด เอ Stealth ลำแรกเหนือท้องฟ้า serbia ด้วยจรวดแซม สาม พร้อมกับการเปิดเผยเทคโนโลยีสเตลท์ที่ใช้มากว่า สามสิบ ปีของสหรัฐ หากพูดถึงเครื่องบินล่องหนในสมัยก่อน ชื่อของเจ้า เอฟ หนึ่งหนึ่งเจ็ด เอ Nighthawk เครื่องบินขับไล่ทิ้งระเบิดที่มีคุณสมบัติสเตลท์ที่เป็นสุดยอดเทคโนโลยีที่พัฒนามาในยุค แปดสิบ และถูกนำมาใช้เป็นทางการในยุค เก้าสิบ ช่วงสมัยสงครามอ่าวเปอร์เซีย ด้วยคุณลักษณะของรูปร่างที่มีหน้าตัดลดการตรวจจับของเรดาร์รวมทั้งพื้นผิวของมันทำจากวัสดุพิเศษที่สามารถดูดซับคลื่นเรดาร์ได้ทำให้เรดาร์ตรวจการมองมันเป็นเพียงเหมือนนกตัวเล็กๆเท่านั้น ด้วยคุณสมบัติของมันนี้จึงเป็นอาวุธลับที่ถูกส่งเข้าไปยังอ่าวเปอร์เซีย เพื่อนำระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์โยนใส่เป้าหมายสำคัญใจกลางกรุงแบกแดด เรียกได้ว่าเป็นการบุกทุบบ้านซัดดัมที่เป็นข่าวโด่งดังไปทั่วโลก ด้วยความที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเครื่องบินรบล่องหนทำให้คนเชื่อว่ามันไม่มีทางถูกยิงตกได้ในสงคราม หากไม่ได้ใช้อาวุธไฮเทคในการจะสอยมัน แต่มันก็เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกและครั้งเดียว เมื่อเจ้า เอฟ หนึ่งหนึ่งเจ็ด ถูกยิงตกในการรบ เรื่องเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หรือราว ยี่สิบสี่ ปีก่อน ในสงคราม serbia เจ้าเครื่องบิน เอฟ หนึ่งหนึ่งเจ็ด Nighthawk เป็นผลงานการออกแบบของบริษัทล็อกฮีดมาติน ผู้อยู่เบื้องหลังของเครื่องบินลับๆของสหรัฐทั้งเครื่องบินโจรกรรมเพดานบินสูง ยู ทู เครื่องบินโจรกรรมความเร็วเหนือเสียง เอส อาร์ เจ็ดสิบเอ็ด Blackbird โดยมันถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้ในกองทัพอากาศสหรัฐทำการบินครั้งแรกเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ และเข้าประจำการเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก โดยผลงานอันโดดเด่นของมันคือในช่วงสงครามอ่าวเปอร์เซียในช่วงปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เอฟ หนึ่งหนึ่งเจ็ด เป็นเครื่องบินที่นั่งเดี่ยวไม่ติดตั้งเรดาร์เพื่อลดการแผ่คลื่นเสียง โดยมีเพียงระบบนำทางด้วยดาวเทียมหรือ จี พี เอส และระบบตรวจจับเป้าหมายด้วยเลเซอร์อินฟราเรด ใช้เครื่องยนต์แบบเทอร์โบแฟน General Electric รุ่น เอฟ สี่ศูนย์สี่ เอฟ จำนวน สอง เครื่องยนต์ ให้แรงขับเครื่องละ หนึ่งหมื่นหกร้อย ปอนด์ ไม่ติดตั้งสันดาปช่วงท้าย และท่อถูกออกแบบให้เล็กแบน ยาวไปกับส่วนหางเพื่อลดการพาความร้อนที่ช่วงท้าย มีช่องเก็บอาวุธภายในลำตัว เพื่อลดการถูกตรวจจับของเรดาร์ เมื่อล็อกฮีดมาตินผลิตเครื่องบินออกมา การเรียกว่า เอฟ หนึ่งหนึ่งเจ็ด ก็ถูกใช้เพื่อปิดบังการมีตัวตนของมัน เพราะเครื่องบินรุ่นนี้จัดว่าอยู่ในระดับ top secret พูดให้รู้ไม่ได้ แม้แต่ลูกเมียของคนที่ทำงานในฐานทัพ รู้แค่ว่า พ่อและสามีไปเป็นนักบินเครื่องบิน เอ เจ็ด หรือเป็นช่างซ่อม เอ เจ็ด ที่เป็นเครื่องบินโจมตีที่ใช้ตั้งแต่สงครามเวียดนาม อย่างไรก็ตาม สารคดีทางโทรทัศน์ได้สัมภาษณ์สมาชิกอาวุโสจากทีมผู้สร้าง เอฟ หนึ่งหนึ่งเจ็ด เอ โดยพวกเขากล่าวว่านักบินต้องการที่จะบินเครื่องบินใหม่ และสิ่งที่ดึงดูดนักบินให้มาบินมากที่สุด คือการที่เครื่องบินมีคำว่า F มากกว่า B และ A เพราะมองว่ามันเป็นเครื่องบินขับไล่ที่ดูเท่และเจ๋งมาก และแล้วค่ำคืนแห่งการเด็ดปีกเหยี่ยวรัตติกาล เอฟ หนึ่งหนึ่งเจ็ด ก็มาถึงในคืนที่สี่ในการโจมตีทางอากาศของกองกำลัง nato เหนือท้องฟ้ากรุงเบลเกรดนาวาอากาศโท ดาเรล พีเชลโค นักบินผ่านศึกสงครามในอ่าวเปอร์เซีย ขับเครื่องบิน เอฟ หนึ่งหนึ่งเจ็ด ของฝูงบินขับไล่ที่ สี่สิบสาม ฐานทัพอากาศฮอลโลแมน รัฐนิวเม็กซิโก ร่วมกำลังรบ nato ที่วางกำลังอยู่ที่ฐานทัพอากาศอวิอาโน ประเทศอิตาลี ภายใต้นามเลขขานว่าเวก้า สามสิบเอ็ด โดยเขาได้ร่วมบินเป็นภารกิจที่สามในการโจมตีทางอากาศใส่เป้าหมาย ภารกิจนี้ดูจะไม่มีอะไรผิดไปจากกรอบก่อนหน้า ที่จะทิ้งระเบิดเข้าสู่เป้าหมาย แล้วก็บินกลับฐาน แต่คืนนี้จะทำให้นักบิน เอฟ หนึ่งหนึ่งเจ็ด จำแบบไม่มีวันลืม ระหว่างที่เขากำลังบินกลับฐานทัพอากาศ เครื่องบินของเขาก็ถูกยิง และแน่นอนว่ามันกำลังร่วงลงไปยังแนวหลังของข้าศึก แต่เมื่อสัญชาตญาณการเอาตัวรอดถูกกระตุ้น ให้เขาต้องหนีตายจากซากเครื่องบิน ราคาพันล้าน ที่กำลังลุกเป็นไฟและดิ่งลงสู่พื้น เขาจับห่วงดีดตัวที่หน้าขา และดีดตัวออกจากเครื่องทันที หลังจากที่ล่มกลางร่างของเขาค่อยๆตกลงสู่พื้น แต่เมื่อตกลงสู่พื้น เขาก็รีบซ่อนตัว และติดต่อวิทยุไปหาฐานทัพเพื่อขอความช่วยเหลือ เฮลิคอปเตอร์ค้นหาและหน่วยกู้ภัย แบบ เอ็ม เอช ห้าสิบสาม เอ็ม เอ็ม เอช หกสิบ Seahawk ทีมหน่วยปฏิบัติการพิเศษ ถูกสั่งเตรียมตัวให้ออกช่วยเหลือภายใน ห้า ชั่วโมง หน่วยปฏิบัติการพิเศษทางอากาศได้ประสานงาน เครื่องบินแจ้งเตือนภัย อี สาม เอ แวค เครื่องบินปฏิบัติการพิเศษ อี ซี หนึ่งสามศูนย์ และเครื่องบินโจมตีสนับสนุนทางอากาศแบบ เอ สิบ Thunderbolt ทำหน้าที่ช่วยการบินคุ้มกันช่วยเหลือนักบิน เดินทางสู่เป้าหมายที่เจ้า เอฟ หนึ่งหนึ่งเจ็ด ถูกยิงตก และพานักบินออกจากแนวหลังของข้าศึกได้อย่างปลอดภัย หลังจากที่ เอฟ หนึ่งหนึ่งเจ็ด ถูกยิงตก โดยระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบแซมรุ่นเก่า จากการสอบสวนผู้ควบคุมระบบป้องกันภัยทางอากาศของ serbia ระบุว่าได้มีการปรับปรุงเรดาร์ที่ใช้อยู่ ให้สามารถตรวจจับในย่านคลื่นความถี่ยาว ทำให้ตรวจเจอเครื่องบินสเตลท์ ได้ในระยะใกล้ แม้สเตลท์จะมีหน้าตัดเรดาร์ที่เล็ก แต่มันถูกตรวจจับทันทีที่ เอฟ หนึ่งหนึ่งเจ็ด เปิดฝาช่องเก็บอาวุธ เพื่อทิ้งระเบิดขนาด สองพัน ปอนด์ที่ติดมาในลำตัว สิ่งที่กองทัพ serbia ทำคือการเฝ้าฟังการสื่อสารของกองทัพสหรัฐและเหล่าพันธมิตรผ่านคลื่นความถี่ที่ส่วนมากแล้วไม่มีการเข้ารหัสสัญญาณป้องกันการดักฟัง โดยมันเป็นเรื่องที่มีมานานกว่า สิบสอง ปี นับตั้งแต่ปฏิบัติการโอดิสซีในลิเบียเมื่อปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อีกทั้งยังมีการวางกำลังป้องกันภัยทางอากาศใกล้ๆเป้าหมายที่ถูกโจมตี แต่สิ่งที่น่าตกใจก็คือ serbia ดักสอยได้พอได้ศึกษาเส้นทางการบินของ เอฟ หนึ่งหนึ่งเจ็ด พบว่า เอฟ หนึ่งหนึ่งเจ็ด มีเส้นทางการบินเข้าออกเป้าหมายเดิมซ้ำๆ ทำให้ง่ายต่อการคาดการณ์และดักยิงได้ serbia รู้แม้กระทั่งว่าเครื่องบินจะมาเมื่อไหร่ และจะโจมตีที่จุดใด ภายหลังการถูกยิงตกซากเครื่องบิน เอฟ หนึ่งหนึ่งเจ็ด ที่รอดจากการทำลายโดยเปลวไฟ ถูกนำมาจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ กองทัพอากาศในกรุงเบลเกรด โดยหน่วยที่สามารถยิงเครื่องบินสเตลท์ตกได้ คือผลงานของหน่วยขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศที่ สองร้อยห้าสิบ แห่งกองทัพยูโกสลาเวีย โดยใช้ไม้เด็ดยางขีปนาวุธต่อต้านอากาศ เอส เอ สาม หรือเรียกในวงการทหารว่าแซมสาม มีระยะยิง แปด ไมล์ที่เข้าจัดการเครื่องบินสเตลท์จากคำให้การของพันจ่าโทดราแกนมาติดทหารผู้ถูกระบุว่าเป็นผู้ควบคุมการยิงขีปนาวุธครั้งนี้ ว่าเขาสามารถตรวจจับเครื่องบินสเตลท์ตั้งแต่ระยะ ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลเมตร แต่เราตั้งปุ่มควบคุมให้ห้ามล็อกยิงเป้าหมายไว้นานเกิน สิบเจ็ด วินาที เพื่อป้องกันการถูกขีปนาวุธต่อต้านเรดาร์โจมตี พอได้จังหวะก็ยิงเลย ทั้งนี้มีรายงานว่าชิ้นส่วนของ เอฟ หนึ่งหนึ่งเจ็ด ที่ถูกยิงตกได้ถูกส่งไปให้รัสเซียเพื่อใช้ในการวิเคราะห์ออกแบบเทคโนโลยีต่อต้านสเตลท์ในเวลาต่อมา ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องเบื้องหลังเครื่องบินสเตลท์ถูกยิงตกลำแรกและลำเดียวในสงคราม serbia ถ้าข้อมูลที่ผมนำมาเสนอมีข้อผิดพลาดประการใด ขอให้เพื่อนๆคอมเมนต์บอกข้างล่างคลิปให้ผมด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ขอให้เพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดแจ้งเตือนให้กับคลิปของเราด้วยนะครับ